สวัสดีครับพี่น้องครับ คือเก่าพี่น้องบรรยากาศเช้าๆนี่ฟังโขงครับ กับการยามมองพี่น้องครับ กลางมองที่ไม่เอ้า โอ้ย โอ้ยโอ้ย ตายแล้วป่านนี้ งานเขาแล้วพี่น้อง มองเข้าบ่เห็นเลยครับ โอ้ย น้ำหามองเลยครับนี่ โอ้ผมผูกไว้บ่ดี หรือว่าจังไดเนาะไปเบิดตอนเลย ออกไปของข้างนอกแล้วบ่จักบาดนี่ ว่ามันผูกคักอยู่ครับสงสัยเสือกขาด เห็นแล้วพี่น้องเห็นแล้ว โอ้ ลัดลงกลางนี่เลยครับ เห็นแล้วเห็นแล้ว คืนฝนตก เห็นมองเขาแล้ว ตกใจเบิดนึกว่ามันมองเสีย ถือแต่เมื่อคืนนี้เน่า เรือหลายครับมัน โอ้โห เอาสิกลางถิ่มใหม่เลย แรงมายามเทือมานี่ครับ มองสามเส้น โอ้มัน มันหูลงลุมเลย โอ้ย เอาสิยามจากเครื่องนี้ไปครับ ขึ้นไปถึงเดี๋ยวจังชีลบลงมายามทางลุม เพราะมันหาหมองตอนทางลุมบ่เห็นพี่น้อง ตกใจเบิดครับ เพราะว่าทางลุม ข่าวทางลุมมันขาไอ้ ตามหาบ่เห็นหลุด เดี๋ยวเขายามแล้วเขายามแล้วเขาจังสีไหลลงมาครับ ไหลลงมาแล้วก็สางขี้เหนียวนำ เขาสิใส่ปลาไปเลย ว่าสิมานประมาณครับบ่ฮู้ครับ อ่า อู้ใหญ่ ใส่สามเส้น ปลาใส่สามเส้น เข่าใส่เนาะ ใส่วะ หมุดไปจังไร ไปปองขาดนี่ มื่อนี้เรือหลายครับ สงสัยแบบ เมื่อคืนฝนตกแล้วก็จะน้ำมันเย็น น้ำมันเปลี่ยน ปลาขึ้น ลงมาไหลหมองกัน ถึงถึงก็เมียนเนี่ยขึ้นไปมีแต่เรือครับ เป็น เป็นสิบสิบลำแต่ถ้าขึ้นอีหลีก็โว้ยเรือเป็นหาหกสิบลำครับในลำโขงเนี่ย เรือเป็นลงมาไหลมองกัน ทางลุมกับวานแห วานแหกัน เดี๋ยวเราสิปลดขี้เหงื่อไหลออกไปนำ เชื่อยังเขาเวียนมันถือครับใส่ปลาไว้ก่อน ขี่เท่าจับบ่ค่อยหลาย โอ้โห น้ำลึกน้ำลึกครับน้ำลึก เพราะว่าเขา <coughs> อย่างมองเขาถิ่มลงลึกโอ้ยบ่มานเลยครับ เป็นยังได้ปลาบ่เขานอนเลย คือบ่มานเลยเนาะ ปลาคือบ่เขาอ่ะ เดี๋ยวเตรียมมือคือว่าพี่น้องเอ้ย มือมันมือบ่ เจ้าไรหมองก็คือกัน อืมมันมือบ่ วานแฮไรหมอง แต่ว่าวานแฮนั่นสีได้กว่าอยู่ครับเพราะว่า เพิ่นไอ้อะนะ เพิ่นลงเหยื่อไว้ เหยื่อห้ำเหยื่อ ห้ำมักปลานิลเนา จับปลานิลเนาลอยมามามักไว้ อันนี้เขาก็สิกางทิ้งไว้จังซี่ครับ เมื่อแรกเขาจังสิ มายามเบิ่งอีก ปลาหมองสามเขาบ่ได้ลงหมองสองครับ เพราะว่าหมองสอง ก็ยังบ่ทันได้เพิ่มตะกัวอยู่พี่น้อง โอ้ย กลางห่างปวดบ่ กะห่างแน่อยู่ครับนี่ กลางหม้อน้ำตีออก นอกมอง เอาสียับเขามาอีกจะหน่อย <coughs> เนี่ย ขนาดเพิ่มลูกครับพี่น้องน้ำไหลแห้งอีกแล้ว <coughs> มองรูน้ำอีกแล้วครับ กลางหยาครับพี่น้องนี่นี่นะ มึง แห่งขี้เหงื่อ ขี้เหงื่อมาถือแห่ง รูน้ำดีบ้านนี่ กลางยากกลางยากเดี๋ยวนี้ ต้องใส่หาสิบตา หรือว่าก็ลอยตาคนแหละ ลอยตาผัด เลือกปวดพี่น้องเลย <coughs> บรรยากาศเศร้าๆครับ ฝนตกเมื่อคืน นกก็ตื่นตื่นฝนตื่นแต่เช้านกก็ได้ นกกระซืนอิหยังกระซืนเบิดแล้วครับฝนตก น้ำฝน นกซืน ปลาซืนคนกระซืนต้นไม้กระซืน เบิ่ง หูหูไปน้ำหนามเลยมองก็ได้ โอ้ ตัวกลางบิดเบียดฟัง มองก็ไม่ยอมลงเลย อืม จนเน่าครับตัว ถือเต็มคืนจนเหม็นเลย มันขนาดเลยปลาเน่าเลย โอ้โอ้โอ้ยตกหินพี่น้องตกหิน กำลังได้ปลาสามตัวพี่น้อง แต่ว่าตะไคร่บ่จับ หมองครับมื้อนี้เป็นจังได น้ำใสอีหลี มันก็ถ้าเราสร้างออกมันก็ลงดีอยู่ครับหมอง เดี๋ยวเราสิดึงให้มันเข้าฝั่งอีกว่ะ บ่ถือเลย ขี้เหงื่อหลาย คันอยู่นอกแน่ก็บ่อยากบ่ค่อยติดเหงื่อขี้เหงื่อปานใดครับ อยู่ในติดดีขี้เหงื่อ <coughs> สามสิบตามัน ปลามันไปกับผืนไปเนาะลงบ่ฮอดผืนบ่มอง กลางหญ้าครับ